ครับผมนายกิตติภพแก้วเม่นแผนกอิเล็กทรอนิกส์ จากวิทยาลัยเทคนิคสิงห์บุรี วันนี้ผมมาสรุปผลการทดลองโครงงาน แหล่งจ่ายไฟกระแสตรงปรับค่าได้สูงถึง 30 โวลต์ ซึ่งในคลิปนี้ผมจะมาทดสอบวงจรว่ามันทำงานตามที่ เรานั้นได้ ออกแบบไว้ได้หรือเปล่า โดยผมจะเริ่มจาก แหล่งจ่ายไฟเข้าก็คือ หม้อแปลงตัวนี้มันแปลงไฟ 220 โวลต์เป็น 24 โวลต์ ผ่านมาอยู่ในช่องนี้ก็คือจุด A ผมจะเรียกมันว่าจุด A ระดับแรกผมจะวัดจุด A ก่อน ก็คือวัดจุดที่ไฟหม้อแปลงไหลเข้า ซึ่งมันได้ 24 โวลต์ตามที่หม้อแปลงกำหนดไว้เป๊ะๆครับ โอเคครับ จากจุดนี้ปกติต่อไปผมจะไปวัด วงจรเรียงกระแสแบบบิดที่จะนำไฟที่ออกจากหม้อแปลงไปแปลงเป็นกระแสตรง โดยที่ผมจะบอกไว้ก่อนนะครับว่าผมจะ คิดว่า ไฟกระแสสลับแปลงเป็นตรงเนี่ย แรงดันมันจะเยอะกว่ากระแสสลับนิดนึงเพราะกระแสสลับมันเป็นค่าเฉลี่ยของแรงดันครับ ถ้าเทียบกับกระแสตรงแล้วเหมือนจะมีแรงดันที่มากกว่า นี่ครับประมาณ 32 โวลต์ โอเคครับ จุดต่อไปก็คือผมจะไปวัดไฟออกของวงจร regulator ซึ่งวงจร regulator ในวงจรนี้ก็คือ IC ตัวนี้ครับ มันคือ IC 7815 หรือก็คือไฟออกเป็นไฟบวก แล้วก็ออกมา 15 โวลต์ตามหลักความเข้าใจของ regulator ครับ ซึ่งผมจะไม่วัดโดยตรงครับ เพราะว่ามันอาจจะโดนซิงค์แล้วอาจจะเกิดการช็อตได้ ผมจึงเลือกที่จะวัดด้านท้ายของมันที่มันเป็นแผงวงจรครับ ผมจะวัดด้านท้ายของมันที่เป็นแผงวงจร ซึ่งมันวัดได้เหมือนกันแถมปลอดภัยด้วยครับ มาครับ ผมจะวัดจุดนี้กับจุดนี้ ผมจะเรียกว่าจุด F ครับ ผมจะวัดจุด F นะครับ ไฟที่ออกเนี่ย อาจจะไม่ถึง 15 โวลต์ครับ ที่คุณเห็นก็ประมาณ 13 โวลต์ ซึ่งถือว่าอาจจะปกติอยู่ครับ เพราะว่า IC ประเภทนี้มันไม่สามารถ ควบคุมไฟได้ตามที่มันบอกเป๊ะๆครับ อาจจะมีค่าความคลาดเคลื่อนนิดหน่อย โอเคครับ ต่อไปคือจุด H จุด H คือไดโอดตัวนี้ครับ มันคือจุดด้านหลังครับ ขาด้านหลัง ซึ่งผมจะวัดแรงดันตรงจุดนี้ไป ก็เพราะว่าไดโอดตัวเนี้ยมันเป็น วงจร ของ overload ถามว่าวงจร overload นั้นคืออะไร เป็นวงจรย่อยที่จะทำงานก็ต่อเมื่อวงจรหลักเกิดความเสียหาย ยกตัวอย่างเช่น อาจจะเกิดความเสียหายจากการที่ลัดวงจรทำให้วงจรอื่นนั้นเกิดความเสียหายได้ เราจึงมี วงจร overload เพื่อดึงแรงดันทั้งหมดที่จะไปเข้าพวกอิเล็กทรอนิกส์ทั้งหมดนี่ลงไปตรงกาวโดยตรง โดยเราจะใช้รีเลย์ในการควบคุมในการสับระหว่างวงจรสองวงจรนี้ ซึ่งถ้าเกิดเราวัดจุดเนี้ยผมจะเรียกว่าจุด H ซึ่งถ้าเกิดเราวัดจุด H ตอนเนี้ยมันจะไม่เกิดวงจร มันจะไม่เกิดแรงดันขึ้นครับ ไม่ว่าคุณจะปรับแรงดันให้มันน้อยแค่ไหนนี่คือ 0.1 นะครับ มันก็จะไม่มีแรงดันขึ้นเลยครับ แต่ก็ต่อเมื่อแต่ถ้าเราทำการ overload ขึ้น เราจะทำการ overload โดยการใช้สายไฟสองเส้นช็อตระหว่างบวกกับลบโดยตรงนะครับ นี่ครับมันจะเกิดการ overload ขึ้น แล้วถ้าเกิดผมรับวัดอีกครั้งหนึ่งเนี่ย แรงดันมันจะเท่ากับแรงดันหลัก ซึ่งถ้าจำไม่ผิดแรงดันหลักเนี่ยประมาณ 32 โวลต์นะครับ ถ้าเกิดผมวัดอีกรอบ รอบนี้มันจะต้องขึ้นแรงดัน แล้วแรงดันมันควรจะเป็น 32 โวลต์ อ่ะ ใช่ครับ อ่ะ เกือบลืมไปเหตุผลที่ทำไมแรงดันมาถึงได้แค่ 15 โวลต์ เพราะว่ามีวงจร regulator ก่อนหน้านี้ทำการควบคุมอยู่ เพราะว่าวงจร regulator เนี่ยมันเชื่อมตรงกับบริเวณที่ผมวัด หรือก็คือวงจร overload เนี่ยมันจะต้องผ่าน regulator คือลดแรงดันก่อนแล้วค่อยลงแรงแล้วค่อยลงกาวเพื่อลดความเสียของไดโอดหรืออุปกรณ์ต่างๆ คือมันทำงานได้ถูกต้องอยู่แล้ว หรือก็คือเราสรุปได้ว่าวงจรพวกนี้ทำงานถูกต้องพอดีเป๊ะ ต่อไปครับเมื่อเราทดสอบวงจรเสร็จแล้วเราทดสอบ output มั่งครับ output ที่ผมจะทดสอบก็คือ ผมจะวัดแรงดันว่ามันได้0ถึง30 โวลต์จากสิ่งที่โครงงานเราสร้างไว้หรือไม่ ก็คือผมจะปรับให้มันเป็นค่าที่น้อยที่สุด นี่คือผมปรับต่อไม่ได้ครับเพราะจากสเกลเนี่ยคือ 0.07 กับ 0.08 แต่เราเชื่อไม่ได้ เราต้องวัดจริงๆถึงจะรู้ครับ โดยเราจะวัดโดยใช้มัลติมิเตอร์ปรับย่าน DC โวลต์ปรับให้มันต่ำครับ แต่อย่าต่ำมากเพราะมันอาจจะทะลุได้ครับ ผมจะปรับประมาณ 2.5 โวลต์พอผมวัด เห็นว่ามันขึ้นมานิดหน่อย ผมก็จะปรับลงไปอีก แล้วผมปรับลงไปอีกได้ประมาณนี้ ผมจึงสรุปได้ว่าจากการที่ผมวัดดูแล้วเราวัดได้มา 0.04 โวลต์ครับ ซึ่งถ้าเทียบกับในสเกลเนี่ย สเกลมันบอกว่า 0.7 เพราะนั้นผมจึงบอกไงครับไม่สามารถเชื่อสเกลนี้ได้ครับ ต่อไปเราวัดแรงดันสูงสุดครับ นี่ครับ นี่สูงสุดแล้วครับ ปรับไม่ได้แล้ว เราใช้มัลติมิเตอร์เหมือนเดิม ปรับไปย่านประมาณ 50 พอครับ เพราะว่ามันตันแค่ 30 ถ้าเกิดวัดขึ้นมา มันจะมีแรงดันอยู่ประมาณ 26.5 โวลต์ครับหรือก็คืออาจจะมีค่าความแตกต่างนิดหน่อย เกิดความคลาดเคลื่อนของอุปกรณ์ต่างๆ ซึ่งเราก็ต้องเอามาแก้ไขต่อไปครับ โอเคครับ ผมขอจบการทดสอบวงจรโครงงานไว้เพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณที่รับชมครับผมครับ